สวัสดีครับ วันนี้ปอนมาเพื่อนเที่ยววัดทุ่งยูนะครับ อยู่ตรงข้ามวัดพระศรีนี่เองนะครับ ที่คนชอบมาขอเปลี่ยนชื่อเนาะกับเจ้ากับเจ้าอาวาสนะครับ เมื่อก่อนจะเข้าคิวกันโหยาวมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้จะยังมีอยู่หรือเปล่านะครับ เดินเข้ามาประตูหน้าก็เจอพระวิหารนะครับ เดี๋ยวขอแวะไหว้ครูบาองค์อื่นๆก่อนนะครับว่ามีหลายๆองค์นะครับ อืม ทั้งหมดเก้าองค์นะครับ เดี๋ยวปอนจะให้ให้ดูทีละองค์นะครับหลวงปู่ นี่ นี่ครูบาศรีวิชัยเนาะ นี่ หลวงปู่เชย อันนี้หลวงปู่อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> ปอนไม่ได้อ่านชื่อหลวงปู่ให้ดูเนาะ <laughs> ก็เลยแบบงงๆงวยๆกันหน่อย รูปปั้นก็จะเหมือนๆมากนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ เนาะ นี่ดูองค์รวมอีกทีนึง เก้าองค์นะครับ นี่ก็จะมีพระเทวา อืม มีนาคปกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ ของที่ระลึกนะครับ ของขลังนะครับ ซื้อขายได้ ไม่ใช่ซื้อขายดิบูชานะครับ มาบูชาได้เนาะ นี่มีหลายรุ่นนะครับ ว่างๆก็มาดูได้ที่วัดทุ่งยูนะครับ เดินออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินมาพระวิหารกันเนาะ พระวิหารก็สวยเด่นสง่า อยู่กลางวัดนะครับ วัดก็ไม่ได้วัดค่อยจะผู้คนมาเที่ยวเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีอยู่ประปราย เพราะว่าสถาปัตยกรรมแต่ละที่ไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวปอนพาไปดูข้างในแล้วกันเนาะ เดินเข้าไปข้างในนะครับอืม เห็นไหม ก็จะมีมัคคทายกวัดอยู่เนาะ ตอนเขาพาไปไหว้พระด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไง นี่ดูพระประธานนะครับ แล้วก็จะมีพระแก้วหลายๆองค์นะครับ เป็นสีเป็นสีนะครับ เขาเรียกว่าพระพระไม่รู้พระแก้วหรือเปล่า ลืมถาม นะครับ อันนี้ห่มฤดูหนาวอยู่นะครับ นี่องค์พระประธานอยู่ด้านบนนะครับ ก็ดูสวยๆอยู่ สวยๆนะครับ พอเดินออกมาปุ๊บ ด้านข้างก็จะมีพระองค์ขาวนะครับ แล้วก็มีครูบาอยู่ข้างๆนะครับ วัดทุ่งยูก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ